สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูบะหมี่หมูย่างหรือว่าบะหมี่หมูแดงนะครับ แต่วันนี้สูตรของเราจะไม่ใส่สีแดงนะครับทำให้หมูของเราเนี่ยเป็นสีหมูย่างแบบธรรมชาติเลยนะครับ เนื้อหมูนุ่มๆนะครับ ทานกับเส้นบะหมี่นะครับ แล้วราดด้วยน้ำซอสหมูย่างนะครับ เข้ากันได้ดีมากเลยนะครับตัดเลี่ยนด้วยผักกวางตุ้งลวกนะครับ เมนูนี้แทบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเผ็ดนะครับโรยพริกไปอีกนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะครับ เมนูนี้ทำไม่ยากนะครับทำทานเองได้ที่บ้านนะครับ และที่สำคัญใส่ได้อย่างจุใจเลยนะครับ จะหมูหรือจะเส้นหรือจะพิเศษแบบไหนก็ทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เรามาดูส่วนผสมในการหมักหมูกันก่อนนะครับ วันนี้เราใช้หมูส่วนหัวไหล่นะครับ ครึ่งกิโลนะครับ เรามาหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะครึ่งกิโลเราจะได้2ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นน้ำตาลปี๊บครับ3ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว4ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ1ช้อนโต๊ะครับ เพิ่มสีสันนะครับ แล้วก็ผงพะโล้ครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ทำให้กลิ่นของเราเนี่ยมีความหอมนะครับ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะครับ อันนี้เป็นส่วนของการหมักหมูนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้ส้อมนะครับ จิ้มที่หมูเลยนะครับ จิ้มเพื่อที่จะให้น้ำหมักของเราเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อนะครับ แล้วก็จะทำให้หมูเนี่ยนุ่มด้วยนะครับ จิ้มไปให้ทั่ว ทั้งชิ้นเลยนะครับ หมูของเราก็จะได้นุ่มนะครับ แล้วก็น้ำซอสก็จะซึมเข้าไปในเนื้อหมูได้ทั่วถึงกันนะครับ เนื้อหมูก็จะมีรสชาตินะครับ จะไม่จืดนะครับ เราทำทั้ง2ชิ้นเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำน้ำซอสหมักหมูนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำปลา ซีอิ๊วดำ วันนี้สีของ เนื้อหมูเรานะครับ จะมาจากซีอิ๊วดำนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ผงพะโล้นะครับ จะทำให้หมูย่างของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับ วันนี้เราจะไม่ใส่สีผสมอาหารนะครับ สีหมูย่างที่เราย่างออกมาเนี่ยจะได้สีจากซีอิ๊วดำนะครับ จะทำให้มันออกสีน้ำตาลเข้มนะครับ จากนั้นก็คนขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วนะครับ เราก็ นำหมูลงไปหมักเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราต้องขยำนะครับ ขยำแรงๆได้ยิ่งดีเลยนะครับ จะทำให้น้ำซอสเนี่ยมันซึมเข้าเนื้อหมูได้ดีขึ้นนะครับ ขยำแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับ ให้น้ำเนี่ยมันดูดซึม ให้เนื้อหมูเนี่ยมันดูดซึมน้ำซอสเข้าไปจนแบบเกือบแห้งเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราเอาไปหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แบบนี้นะครับใช้ได้แล้วนะครับ เราเอาไปหมักไว้ในตู้เย็นนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ พอครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมการย่างกันนะครับ เราใช้จานกระเบื้องนะครับ เอารองไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้เราจะเก็บน้ำซอสที่มันออกมาจากหมูนะครับ แล้วก็เก็บน้ำมันที่มันออกมาจากหมูเวลาเราย่างนะครับ เราจะเอาน้ำตรงนี้นะครับ มาเคี่ยวให้เป็นน้ำซอสราดหมูนะครับ นี่นะครับ เอาตะแกรงวางนะครับ แล้วก็เอาหมูวางด้านบนนะครับ เวลาหมูมันโดนความร้อนน้ำมันกับน้ำซอส มันก็จะหยดลงในจานนะครับ ตั้งไฟนะครับ อุณหภูมิ 250 องศานะครับ เวลา 15 นาทีนะครับ วันนี้เราจะย่าง 2 ด้านนะครับ พอครบ 15 นาทีแล้วนะครับ เราก็กลับด้านนะครับ กลับด้านนะครับ ทั้ง2ด้านนะครับ จะเห็นว่าน้ำซอสที่มันไหลออกมาจากหมูนะครับ แล้วก็มีน้ำมันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไปเคี่ยวนะครับ ตั้งเวลาต่ออีก 10 นาทีนะครับ ระหว่างรอหมูสุกนะครับ เรามาเจียวกระเทียมรอเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ เอากระเทียมลงไปเจียวเลยนะครับ ใส่ไปตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะครับ แล้วก็เจียวไปเรื่อยๆนะครับ จนพอเริ่มเหลืองนะครับ ไม่ต้องให้เหลืองมากนะครับ เพราะเราจะใส่ไปทั้งน้ำมันเลยนะครับ พอเริ่มเหลืองแบบนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ นี่นะฮะ พอเริ่มเหลืองนิดๆนะครับ เราปิดแก๊สได้เลย แล้วเราก็จะเทเก็บน้ำมันไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะเอาน้ำมันหอมเจียวกระเทียมเจียวนี้นะครับ ไปคลุกกับเส้นทำให้เส้นเนี่ยมันหอมแล้วก็ไม่ติดกันด้วยนะครับ พอครบ 10 นาทีนะครับ เราก็เอาหมูออกมาพักไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับน้ำซอสที่มันออกมาจากตัวหมูนะครับเราเอามารวมกับน้ำหมักหมูนะครับน้ำหมักหมูเราก็จะไม่ทิ้งนะครับ เราเอามารวมกันนะครับ แล้วเราก็จะเอามาเคี่ยวนะครับ ใช้กระทะเดิมที่เจียวกระเทียมก็ได้นะครับเพราะมันมีความหอมจากกระเทียมอยู่แล้วไม่ต้องไปล้างก็ได้นะครับใช้อันเดิมเลยนะครับมันจะได้ความหอมไปด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เปิดไฟ กลางๆนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำซอสเดือดนะครับ แบบนี้นะครับ พอน้ำซอสเดือดแบบนี้นะครับเราเคี่ยวไปต่ออีกสักแป๊บหนึ่งให้มันมีความหนืดนะครับก็เป็นอันใช้ได้นะครับ เราก็จะได้น้ำซอสไปราดบะหมี่แล้วนะครับน้ำซอสเนี่ยจะมีความเข้มข้นแล้วก็อร่อยด้วยนะครับเพราะว่ามันได้ทั้ง น้ำที่มันออกมาจากหมูตอนเราหมักนะครับแล้วก็น้ำที่ออกน้ำมันที่มันออกมาจากหมูตอนที่เราย่างนะครับจะทำให้มันมีความหอมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ น้ำเนี้ยอร่อยมากนะครับเอาไปราดนี่ลงตัวเลยนะครับ พอเดือดดีแล้ว เคี่ยวจนหนืดแล้วนะครับเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับ พักทิ้งไว้สักครู่เดี๋ยวมันจะหนืดขึ้นกว่าเดิมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับตั้งน้ำให้เดือดนะครับนำผักกวางตุ้งลงไปลวกเลยนะครับ พอผักกวางตุ้งเริ่มสุกนะครับเราเอามาน็อกน้ำเย็นอีกทีนึงนะครับเพื่อที่จะทำให้สีเนี่ยยังเขียวสดอยู่นะครับไม่ดำนะครับ ต่อไปนะครับ การลวกเส้นบะหมี่นะครับเรานำบะหมี่เนี่ยออกมาคลี่ก่อนนะครับมันจะมาเป็นก้อนแบบนี้นะครับ เราคลี่มันออกนะครับแล้วเราก็เอามือกดนะครับนวดเส้นนะครับ มันจะทำให้เส้นเหนียวนะครับ แบบนี้นะครับนวดนวดไปเรื่อยๆนะครับ สักพักหนึ่งครับโอเคประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับจากนั้นนำไปล้าง น้ำแป้งที่มันคลุกกับเส้นมานะครับ ล้างน้ำแป้งออกนะครับแล้วก็ไปใส่ในหม้อลวกเลยนะครับ สำหรับใครไม่มีตะกร้อก๋วยเตี๋ยวหรือว่าไม่มีหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับลวกในหม้อแบบนี้ก็ได้เลยนะครับทำทานเองทำง่ายๆไม่ต้อง ยุ่งยากเลยนะครับ เราใช้กระชอนลวกเอาก็ได้นะครับ สังเกตว่าเส้นมันจะเริ่มใสขึ้นนะครับ ถ้าเส้นเริ่มใสแล้วก็สุกแล้วนะครับตักขึ้นได้เลยนะครับ นี่นะครับ จากเส้นขุ่นๆมันก็จะใสขึ้นนะครับ หรือถ้าใครมือใหม่นะครับก็ลองชิมเอาก็ได้นะครับถ้าเส้นมันนิ่มแล้วไม่แข็งกระด้างก็ถือว่าใช้ได้นะครับจากนั้นเราก็ตัก น้ำมันกระเทียมเจียวแล้วก็กระเทียมเจียวนะครับราดลงไปนะครับแล้วก็คลุกเส้นนะครับ จะทำให้เส้นเนี่ยไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับแล้วเส้นมันก็จะหอมน้ำมันกระเทียมเจียวไปด้วยเลยนะครับ จากนั้นเราก็เอาหมู ย่างของเรานะครับมาสไลด์เป็นแผ่นบางๆนะครับ ขั้นตอนนี้ใครจะชอบแบบหนาแบบบางยังไงก็ได้ตามใจเลยนะครับ แต่อันนี้เราจะหั่นเป็นแบบหมูแดงนะครับทำเหมือนหมูแดงเลยนะครับ จากนั้นก็นำผักกวางตุ้งที่เราลวกนะครับ มาจัดใส่จานนะครับ วางโปะด้วยหมูย่างนะครับ โรยด้วยกระเทียมเจียวอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ต้นหอมซอยครับ สุดท้ายเราก็ราดด้วยน้ำซอสที่เราเคี่ยวไว้เมื่อสักครู่นะครับ จะสังเกตว่าเวลาเย็นแล้วมันก็จะหนืดขึ้นนะครับ น้ำซอสนี้จะมีรสชาติหวานแล้วก็เค็มแล้วก็จะหอมกลิ่นพะโล้ด้วยนะครับ แทบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับ น้ำซอสนี่เข้มข้นกลมกล่อมดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครชอบทานเผ็ดทานเปรี้ยว ก็ใส่พริกมะนาวลงไปได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครชอบรสชาติแบบหวานๆเค็มๆนะครับ ก็คลุกกับเส้นแล้วก็ทานได้เลยนะครับ เด็กๆชอบมากนะครับ เด็กๆทานได้นะครับ เมนูนี้ นี่นะครับ เส้นก็นุ่มเด้งกำลังดีเลยนะครับ น้ำซอสนี่ก็จะเคลือบในเส้นนะครับ ทานกับหมูย่างนะเข้ากันได้ดีมากเลยนะครับ เมนูนี้ลองทำทานดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ทำง่ายๆทานกันได้หลายๆคนนะครับ เวลาเราทำทานเองนะครับ เราก็ใส่ได้อย่างจุใจเลยนะครับ จะใส่หมูเต็มที่ใส่เส้นใส่ผักได้เต็มที่เลยนะครับ เพื่อนๆลองทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ